Subcompact ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นกับไมล์น้อยมากๆเพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นเอง คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้นะคะมดมี subcompact นะคะ ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่น หรือที่เราเรียกกันว่า crossover นั่นเองนะคะ เป็นสไตล์ของเก๋งยกสูงนะคะ กับเจ้า Honda นะคะ HR-V นะคะ หนึ่งจุดแปด E โมเดลปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูความคุ้มค่ากันว่าน่าใช้แค่ไหนกับไมล์น้อยมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะ กับไมล์ประมาณ สามหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ มาเริ่มดูที่กระจังหน้ากันก่อนตัว E เนี่ยจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะของรุ่นนะคะสำหรับ HR-V นะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นกระจังหน้าก็จะตกแต่งด้วย piano black นะคะ แล้วก็คิ้วโครเมียมมาให้เลยนะคะ HR-V เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน สาม รุ่นนะ ก็จะมีตัว E นะคะ ตัว อี แอล แล้วก็ตัว อาร์ เอส นะคะ ในส่วนของนะคะเราอ่าน้องน้องน้องทัดเดินตามมาเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ แม็กลายของลายตัวเนี้ยจะอยู่ในตัว E แล้วก็ตัว อี แอล นะอ่าแล้วก็ตัว อาร์ เอส เป็นอีกล้อแม็กอีกลายหนึ่งนะคะสำหรับ อาร์ เอส นะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็มีมาให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้ดูง่ายนะคะ ตัวเริ่มต้นมือจับมันจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แต่ถ้าเป็นตัว อี แอล และ อาร์ เอส จะเป็นมือจับเป็นโครเมียมแล้วนะคะ ในส่วนของความแตกต่างนะคะ ในส่วนของภายในนะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสังเกตนะสำหรับรุ่นนี้ตัว E ก็จะมีสเกิร์ตรอบคันมาให้ด้วยนะการแต่งสเกิร์ตสีดำตรงนี้รอบคันมีมาให้ด้วยเลย ถึงบอกว่าถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าออปชันที่เขาให้มานะ ถือว่าคุ้มค่านะคะสำหรับภายในมาเรามาชมกันสำหรับ HR-V คันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยมี พวงมาลัย multifunction ให้ด้วย มี cruise control ให้ด้วยนะคะ มี paddle shift ให้ด้วยนะ และก็เบาะก็จะเป็นภายในเป็นเบาะหนังสีดำแท้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ แต่ที่แตกต่างจากตัวท็อปก็จะเป็นตัวเนี้ยยังปรับมืออยู่นะคะสำหรับตัว E นะคะอ่าแล้วก็ Airbag นะจะมีตรงนี้ในส่วนของสองข้างตรงนี้ให้ด้วยนะคะ Airbag นะคะ Airbag คู่หน้าแล้วก็ Airbag ตรงนี้ด้วยนะคะ คู่หน้าตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เสริมความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรถแนวเนี้ย สไตล์ของ crossover อย่างที่เรารู้กันก็คือเก๋งยกสูงนะคะ เพราะฉะนั้นในการขับขี่มันก็จะอ่าโอเคกว่ารถเก๋งทั่วไป เพราะเก๋งทั่วไปเนี่ยด้วย standard ของความสูงเนี่ยมันจะต่ำมันจะต่ำกว่าก็คือเตี้ยกว่านะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นเก๋งยกสูงเวลาเกิดเขาเรียกว่าอะไรบางทีช่วงหน้าฝนอะไรอย่างนี้เนาะฝนตกนิดนึงน้ำก็ขังน้ำก็ท่วมนะคะ ในส่วนของรถเก๋งก็จะไปลำบากหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเก๋งยกสูงนี่ก็พอพอโล่งใจไปนิดนึงนะ แต่ยังไงมันก็ก็ยังสู้กระบะยกสูงไม่ได้เนาะตัวนั้นนะก็คือสบายเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของจอมาน้องทัศน์มาดูในส่วนของจอนิดนึงอ่ะเดี๋ยวอยากให้ดูในในส่วนของภายในกันสักนิดนึงนะคะตรงนี้นะคะที่มดชอบนะสไตล์การแต่งของ HR-V คันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสไตล์อ่ะตัวนี้มันสามารถปรับสีได้เห็นไหมน้องทัศน์เห็นไหมว่าตัวเนี้ยอ่าตรงเรือนไม้อ่ะในส่วนตัวนะมดจะเป็นคนชอบอ่ะเอาเป็นว่าสีชมพูแล้วกัน อ่าตัวเนี้ยแล้วเวลาเราสตาร์ทนะเรือนไมล์เราก็จะเป็นสีนี้ขึ้นมาเลยเห็นไหมอ่ามันเป็น option ที่แบบว่าจริงๆมันบางคนอาจจะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรนะคุณมดแต่ว่าเหมือนว่าการดีไซน์ให้มันดูเออโดดเด่นนะในส่วนของกลางคืน จอจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อ่าในส่วนของอ่าแอร์ก็จะเป็นอัตโนมัติแบบนี้นะคะ เป็นระบบสัมผัสนะ แบบนี้เป็นระบบอัตโนมัติ ในส่วนของจอก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะทำงาน มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ก็คือจะประมาณนี้เลยนะ กล้องมองหลังให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดนะคะ แล้วก็เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า กุญแจจะเป็นกุญแจแบบนี้กุญแจ immobilizer ให้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาทำการสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังกันอีกสักรอบ เดี๋ยวสตาร์ทไปเลยก็ได้อะอ่ะตัวนี้สตาร์ทแล้วนะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังห้องผู้โดยสารกันนะคะ อันนี้เปิดแอร์แรงไปหน่อย อ่า ในในส่วนของห้องผู้โดยสารนะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะสำหรับมือจับนะคะในรุ่นของตระกูลของ crossover มือจับเขาอยู่ตรงนี้นะ เหมือนกับ ซี เอช อาร์ นะคะอ่า HR-V จริงๆเขาก็ทำมาตีตลาดคู่กันกับตัวโตของ Toyota ในส่วนของ ซี เอช อาร์ นั่นแหละนะคะ รถสไตล์เดียวกันนะ เป็นสไตล์ crossover นะคะสำหรับตัวเนี้ยมันเป็นแค่สองแถวใช่ไหม มันก็สามารถพับเบาะเก็บได้นะน้องเนี่ยเนี่ยเห็นไหม น้องทัศน์อ่าสามารถข้างหลังเนี่ยสามารถเก็บของได้ยาวเลยนะ เพราะว่าถ้าเรานั่งแค่สองคนนะ แล้วเราบรรทุกสัมภาระเนี่ยข้างหลังนี่สามารถใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับสไตล์รถ crossover สี่ที่นั่งแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะอ่าเรามาชมด้านหลังกันสักนิดนึง ถ้าเรานั่ง โดยสาร สี่ คนด้านหลัง ในช่องของการเก็บของด้านหลังก็กว้างนะน้องทัศน์กว้างอยู่พอสมควร แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้นั่งแค่สองคน เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเรานั่งแค่สองไม่ได้นั่งสี่คน เราก็สามารถพับเบาะเหมือนที่มดภาพให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เก็บของได้เยอะเลยซื้อมาก ใส่จักรยานได้ไหมจักรยานภูเขาน่าจะได้เนาะพวกถุงกงถุงก๊อฟนะคะพวกนี้ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคู่มือกันนะคะสำหรับ HRV คันนี้นะคะเป็นรถโมเดลปี สองพันสิบเก้า นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อ่าคู่มือกันสักนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะจดทะเบียนอ่าตัวนี้เป็นคศสิบเก้าแท้เลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะซูมเข้ามานิดนึงนะคะน้องทัศน์ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นคศสิบเก้าแท้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะจดทะเบียน ยี่สิบเอ็ด มีนา สองห้าหกสอง นะคะสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าเป็น crossover อีกหนึ่งคันที่น่าใช้กับไมล์ที่น้อยมากๆ ให้ดูไมล์หรือยังเมื่อกี้ยังใช่ไหมอ่าวนกลับไปนะ เราซูมมาที่ไมค์ให้คุณผู้ชมดูสักนิดนึงนะคะสำหรับรถโมเดลปี สองพันสิบเก้า กับไมค์แค่นี้ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับ HRV คันนี้นะคะ HRV คันนี้นะ อ่าไมค์ไหนอ่ะ อ่าซูมมาที่ไมค์เดี๋ยวนะพี่หาในส่วนของนี้ก่อน อ๋อเดี๋ยวนะ อ่าน้องทัศน์มันต้องมันต้องปิดประตูไหมอ่ะ
ไม่ครับหมายถึง
อ่าตรงนี้ไม่อันนี้ตัวปรับปรับสีนะ อ่าโอเค ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบเก้า กิโลนะคะ สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบเก้า กิโล กับรถโมเดลปี สองพันสิบเก้า นะคะ ถือว่าใช้งานน้อยและสภาพภายในนะ บอกเลยว่าเดิมและสวยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันสำหรับรถโมเดลนี้แล้วก็ ไมล์แค่นี้สวยขนาดไหนนะคะ กับใครที่กำลังมองหานะ subcompact นะคะ หรือ crossover ไว้ใช้สักหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าอตอบโจทย์แน่นอนนะสำหรับรถที่สวยๆ เดิมๆ โมเดลปี สองพันสิบเก้า กับเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ หรือเราจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนก็ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนรวมๆห้องเครื่องของตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ Honda นะคะ HRV นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ โมเดลปี สองพันสิบเก้า คันนี้กับราคานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาปิดในส่วนของตรงนี้กันก่อน เดี๋ยวเรามาแจ้งราคาให้ทราบกันสักนิดนึงนะคะ รถโมเดลปี สองพันสิบเก้า กับไมล์เพียง สามหมื่น กว่าๆนะคะ กับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับคันนี้ ลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเขาเรียกว่าฟรีดอกเบี้ย หนึ่ง ปี หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ก็ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเป็นหลักนะคะสำหรับวันนี้นะมดขอฝากเจ้า crossover สวยๆ คันนี้ไว้ในใจอีกสักหนึ่งคันนะคะสำหรับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี โมเดลปี สองพันสิบเก้า คันนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ